เอาละครับเราได้แล้วนะครับได้ตั๋วแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภูลังกากันนะครับ อะไรครับ ตอนนี้ โอ้โหสองคนแม่ลูก สุดยอด ไหวไหมครับ
ตัวเล็ก
ตัวเล็กไหวตัวใหญ่ไม่ไหว แม่ไม่ไหว สุด ภูลังกา สุดยอด สุดยอด แสดงว่าขึ้นไปยอดสุด ก็เลยรู้ว่าสุดยอด
ยัง ตะวันอยู่ข้างหน้าเด้อ
ครับ
เรื่อย
ครับผม
ตะวันอยู่ข้างหน้า ตะวันอยู่ข้างหน้าเด้อ
สุดยอด เงี้ยว โอ้โหมาแล้วเว้ย
โหพี่เดินแค่นี้พี่หอบแล้ว
ครับ ละ เราน้องบอกนิดเดียวให้แป๊บเดียว
คุ้มค่าค่ะคุ้มค่าไปโหลด สู้ๆค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลย
เยี่ยมเยี่ยม แต่พี่นี่แหละ เดินตรงนี้นี่
ขึ้นไปถ่ายรูป
โอ้ย น้องยาวกว่าที่นาเลย
ใช่ ยังไม่ถึงเลย
ทดสอบสมรรถภาพ มันจะมี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซ้อมไหมครับโชคดีว่าขึ้นควนสวนยางบ่อย
นี่ควรไม่มีใดด้วย
โอ้โหครับ ผ่านมาแล้ว100ขั้น เหลืออีกประมาณ 1,200 กว่าขั้น สู้ๆบรรยากาศดีครับ สู้บรรยากาศ
ต้น
โอเคครับ อันนี้
สู้ๆค่ะ
ประมาณกี่สิบองศานะ
นี่เป็น80
ประมาณ 80 องศา อีก 80% ครับน้องเขาบอกตอนนี้ 20 ละ
คลานขึ้นไป
ให้มันชันกว่าปกติใช่ไหม
ใช่ครับ นี่มันก็ชันอยู่แล้วนะ
เราผลิตเรา ในตัวนี้ จับลำไดนะครับ
โอ้ตรงนี้วิวสวยแท้
มากเลย มันเดินแบบสบายมาก อันนี้เราถึงครึ่งทางแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ
อ๋อยังเหรอ อ้าวนึกว่าไปแล้ว อ๋อรอนะครับขอบคุณมาก ผมก็ต่อให้ก่อนนะเนี่ย
ประมาณแค่300-400 เมตร 300-400 เมตรเครื่องพะนะ บ้านโก้ บ่ร่วมเลยบ่ร่วม บ้านโก้ ร่วม
มันเป็นเทปที่ไม่มีใครได้รีวิว
เพราะว่าไม่มีโอกาสเลย
วันนี้ Smile Ways มารีวิวครับ
รีวิวเหรอคะ
ครับ
ไม่ไหวค่ะ สู้ๆไหมลูก
น้องยูริครับ กี่ขวบครับ
3ค่ะ
3 ขวบ
โอ้เก่งมากลูกเก่งมาก
ขอบคุณนะคะ เย้พักกินน้ำ
ต้องอึดต้องอดต้องทนครับ
แต่ขึ้นมาก็คุ้มกับวิวที่ได้นะครับ
สุดยอด สวยมาก วิวพาโนรามาสวยมากครับ ยิ่งสวย
สะพานรีวิวสะพานรีวิว
ถนนแดงๆเลยนะครับ เราอยู่นู่น แล้วก็มานี่
เห็นไหมครับ รถเยอะมากนะครับ
ลงไปเถอะ
คุณนางงามแท้มึงนี่ให้งามแท้
บอกมาทายละแม่เห็นว่าบอกว่าได้ยืนเลยยืนมองได้เว้ย
รถแก่ก็จะขี่รถ ขี่ออกมาหาเข้าเจ้า
วันนี้ Smile Ways พาทุกท่าน พิชิตภูลังกาถ้ำนาคา รายการอื่นเนี่ยเขาให้ไปดูที่ผลลัพธ์ ไปดูถ้ำไปดูตัวพญานาค ไปดูหัวหางแต่เราให้ดูตอนขึ้นเลย นะครับ เรารีวิวกันจริงๆนะ คือ จะบอกว่าผลลัพธ์อาจจะสวยมากนะครับ แต่ตอนขึ้นเนี่ยท่านต้องเตรียม3เตรียมเลยนะครับ เตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมซ้อมเตรียมใจโอ้สี่เตรียมนี่นะเตรียมตัวเตรียมพร้อมเตรียมซ้อมเตรียมใจครับ ต้องมาให้พร้อมเลย 1น้ำ2คุณต้องเตรียมเกลือแร่ผงคุณต้องเตรียมเกลือแร่ผงมาด้วยนะครับ เวลาคุณเสียเหงื่อเสียพลังงานคุณก็เอาผงเกลือแร่เติมลงไปในน้ำไม่ต้องซื้อสปอนเซอร์ที่มันเป็นขวดแก้วเพราะมันจะหนักนะครับเอาน้ำเนี่ยขวดพลาสติกเนี่ยนะครับ แล้วก็ผงเกลือแร่อย่างที่3ที่ต้องเตรียมมาก็คือฮอน นะฮอนที่รสเย็นซ่านะครับ มันจะช่วยน้ำตาลนะก็คือบางทีร่างกายเราเนี่ยจะขาดน้ำตาลถ้ามีฮอนอมเนี่ยนะครับ มันจะช่วยได้เยอะเลย ยาดม ยาหอม นะเตรียมมา นี่ฮะ ผมก็เตรียมมาเหมือนกัน เนี่ย นะ สุดยอดเลยเนี่ยผมมีอันนี้อันเดียวกับน้ำ ขึ้นมาได้ถึงนี่ นะครับ ต้องเตรียมตัวมากๆเลยนะครับ นะเพราะว่ารีวิวหลายๆรีวิวเนี่ยไม่ได้บอกว่า คุณจะเจออะไรบ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนได้ขึ้นมาแต่ขึ้นมาด้วยความสุขกันนะครับ นะ สุดยอด สำหรับรายการ Smile Ways ตอนพลังแห่งศรัทธาถ้ำนาคา ภูลังกาจังหวัดบึงกาฬ เราขอทิ้งท้ายไว้เพียงแค่นี้ก่อน เทปหน้าครับผมเอาตัวอย่างบางตอนมาให้ดูเราจะเข้าไปในถ้ำครับจะไปเจอลำตัวของพญานาคไปเจอหัวพญานาค จะเจออะไรมากกว่านั้นไหมติดตามรับชมกันตอนหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ